ฟังดีๆฟังดีๆแล้วมันจะได้ไม่ต้องไปแบกตำราไม่ต้องไปแบกตู้พระไตรปิฎกไม่ต้องไปแบกสัญญาความจำปองมันสัญญา สัญญานี่จางปองมาเลย จำได้ไม่ได้ก็ช่างไปเลยปองไปเลยลูก ตัวนี้รอดทันทีนิโรธจากสัญญาทันที ตายแล้วไม่มีอะไรเลยมีแต่จิตกับเวทนาสองอย่างผสมผสาน ผมลงก็อยู่อย่างนั้น เสวยก็อยู่อย่างนั้นไม่ว่าในชั้นไหนภูมิไหน ขันธ์สี่ขันธ์สองขันธ์สามขันธ์หนึ่ง สรุปแล้วก็เหลือแต่จิตกับทุกข์จิตกับเวทนาที่มันเสวยก็เสวยกันอยู่แบบนั้น มันเยอะนะลูก มันสร้างกรรมกันมาเยอะมันเป็นกรรมบานปลายกันมาเยอะมากมันเลยปิดบังสัจธรรมปิดบังความหลุดพ้นไปหมด ตอนนี้มันไม่ตรงต่อเนื้อหาของความหลุดพ้นแล้วทีนี้มันมีแต่ผลของกรรมที่ได้เสวยกันในภายใน ในธาตุในกายในจิตอะไร ทีนี้ก็ร้อนตัวร้อนใจล่ะปรารถนาแล้วทีนี้ เริ่มไขว่คว้าหาสิ่งที่ดีที่สุดไปกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่มีอยู่ เริ่มปรารถนาที่จะพ้นไปจากความทุกข์ความเดือดร้อนที่ตนเองได้ประสบนี้ก็เริ่มใช้ตัณหาปรารถนานิพพานอีกมันก็ยิ่งไปกันใหญ่อีกก็ยังเป็นตัณหาเหมือนเดิม พอมันสร้างกรรมขึ้นมาเยอะเสร็จแล้วกรรมมันก็ผลักดันให้ต้องใช้กรรมเสวยผลแห่งกรรมแล้วก็ทุกข์ไปเล่าร้อนไป ทีนี้ก็ปรารถนาจะพ้นทุกข์ละทีนี้ เมื่อไม่มีผู้มาสรุปจบให้ในปัจจุบันก็ปรารถนาไปข้างหน้าเรื่อย ไปหลุดข้างหน้าแหละไปนิพพานข้างหน้าแล้วไม่รู้ที่ไหน ก็เป็นตัณหาไปเรื่อยๆเมื่อตั้งความปรารถนาเสร็จแล้วตอนนี้ตัณหาจับจิตจับใจตัณหาจับสังขารสร้างพฤติกรรมสร้างตัวปฏิบัติซ้อนธาตุซ้อนขันธ์ขวนขวายเพื่อไปข้างหน้าเรื่อยๆก็ทำไปทำมาไอ้ปัจจุบันก็เป็นกรรมตลอดกรรมซ้อนธรรมตลอดกรรมในธรรมตลอด เป็นตัณหาเป็นอุปทานในธรรมตลอดเลยในปัจจุบัน มันไม่จบ ผลมาจากกรรมเนี่ย สร้างเหตุไปเยอะไหมลูกดังนั้นการขอเข้ามาเนี่ยน้อมขอเข้ามาเนี่ยเป็นการล้างระบบแห่งกรรมทั้งหมดล้างไปเรื่อยๆมันจะโปร่งโล่งไปเรื่อยเอง จะเบาไปเรื่องเองไปเรื่อยเองทั้งหมด ทำมาเยอะ เวลาที่พระปรงอาบัติทั้งหลายปรงอาบัติทุกครั้งก็เบาใจทุกครั้งนี่ นั่นแหละเหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นเรียกว่าอาบัติกรรม เป็นภาครวมภาคใหญ่ แล้วก็น้อมองค์พุทธะน้อมมหาบารมีเป็นประธานทั้งหมด วันวันหนึ่งก็ใช้ตอนเช้าจนเย็นก็มาขอขมากันเป็นภาครวมหมู่ใหญ่ซึ่งกันและกันบ้างแล้วก็ขอขมากรรมต่อองค์คุณเบื้องสูงแห่งคุณรัตนตรัยบิดามารดาทั้งหมดทั้งสิ้นและพฤติกรรมทั้งหลายก้าวก่ายล่วงเกินก้ำเกินสรรพสัตว์ เบียดเบียนห้ำหั่นทำร้ายเอารัดเอาเปรียบ อะไรสรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นก็ขอเข้ามาในภาครวมไป ตอนเช้าบ้างตอนเย็นบ้าง แต่ในระยะเวลาที่เป็นอยู่ตลอดวันในยังไงก็ร่างกายที่มีอยู่นี้ จิตที่มีอยู่นี้ปฏิเสธไม่ได้ว่านี่คือฐานที่ตั้งแห่งการสร้างกรรมหนึ่ง สองมันก็ยังเป็นฐานที่ตั้งแห่งการชดใช้กรรมในตัวมันเองไปด้วย ดังนั้นปรากฏการณ์ที่เป็นผลแห่งกรรมที่ปรากฏขึ้นแล้วกับธาตุขันธ์กายจิตนี้ ที่ในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีอารมณ์กรรมที่พัดผ่านต่างกันไปในนาประการแห่งกรรมทั้งหลาย ลูกก็จงน้อมในมหาบารมีแล้วก็เปล่งวาจาโหสิขึ้นอยู่เนืองๆให้บรรลุศรีอำนาจในวิมุตติกรรมทั้งหลายในปัจจุบันให้กับตัวเอง ก็เป็นแบบอย่างกับหมู่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ใช่มัวมาอมพงำกรรมอยู่ แต่จะรอให้มันใช้ด้วยกายด้วยจิตของมันเองแล้วก็หมดไปนี่เมื่อไหร่ มันเยอะก็บอกว่ามันเยอะ ไม่มีโอกาสได้โปรดสัตว์หรอก แล้วก็จบกิจเฉพาะตัวเองก็ยังยากเลยจะบอกให้รู้เลย ยอมรับว่าการมันสั่งสมมาข้ามพุทธันดร แต่ละคนแต่ละรูปแต่ละนามแต่ละดวงจิตแต่ละดวงญาณ <coughs> กรรมมันเยอะ กรรมมันวิวัฒนาการตัวมันเอง กรรมมันประยุกต์ ตัวมันเองมาตลอดเวลา ก็เพราะว่าโลกสังคมมันส่งเสริมสตินิยมโลกนิยม ในการใช้ความคิดความเห็นความหมายในการตีความ ในการปฏิบัติการ จะลงแต่กรรมสรรสร้างแต่กลไกแห่งพฤติกรรมกายวาจาจิตทั้งหลาย ไม่ได้สอนให้หยุดให้จบเลย มีแต่ให้ ประยุกต์กรรมไปเรื่อยๆนี่ วิวัฒนาการแห่งกรรมไปเรื่อยๆนี่ลูกในโลกในสังคมก็เลยจัดจ้านพฤติกรรมหมดณเวลานี้ดูสิ เป็นเมืองพุทธแท้ๆเลยประเทศไทยแต่ว่าทะเลาะกันจะตาย ฆ่าจะตายมันเมืองพุทธอะไรล่ะ นักบวชก็มีตั้งเยอะตั้งหลายแสนรูปอย่างพระสงฆ์เนี่ย200,000 300,000 รูปในประเทศไทยเนี่ย เอาอยู่ไหมเนี่ยเอากรรมของสัตว์โลกอยู่ไหมณเวลานี้ประเทศไทยประเทศน้อยๆหยิบมือหนึ่ง ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันจะเป็นจะตายเข็นฆ่ากันทุกวี่ทุกวันอยู่นั่น ช่วยอะไรไม่ได้เลย ก็เพราะมันไม่ได้ตรงต่อเนื้อหาเนี่ยมันหลงทางมันแบบมันผิดเพี้ยนต่อเนื้อหาของการปรงการวางในตัวมันเอง มันก็เลยไม่สามารถจะไปสอนให้ชาว พุทธทั้งหลายได้ปรงได้วางตามได้มันก็เลยชาวพุทธแต่ชื่อ สมโนครัวทะเบียนบ้านชาวพุทธแต่ปาก อะไร แต่ตัวดับทุกข์ทางใจนี่หาไม่เจอเลย มีแต่ไหลตามอารมณ์กรรมเราใสหมด วัดวาก็เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแต่มันดับทุกข์ให้คนไม่ได้เลยดู ได้แค่เย็นใจก็ได้แค่หลอกกันไปสวรรค์ มันก็อารมณ์กรรมนั่นแหละไอ้ดีใจอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีก็อารมณ์กรรมเหมือนกันหมดนะลูกอนิจจังอารมณ์หมดอนิจจังอารมณ์หมดอารมณ์ที่เป็นอนิจจังในตัวมันเองหมดยึดไม่ได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ได้ทำนั่นทำนี่ทำดีทำไม่ดีอยู่มัวแต่นะเรื่องส่งเสริมวิวัฒนาการแห่งพฤติกรรม ท่านไม่ได้มาสอนให้มาทำดีทำไม่ดีนะ มันมาจบตรงนี้นะท่านนี่ปลงเลยปลงพฤติกรรมเลยลูก ไม่ใช่ตรงที่มาทำตัวอยู่แล้วทำตัวอยู่มันก็เป็นกรรมอยู่ให้ปลงตัว ไอ้ปลงตัวเองเนี่ยหรือวางตัวมันเองเนี่ยตรงนี้มันนอกเหนือกรรมดีกรรมไม่ดีแล้วมันไม่ใช่มัวมาหลงวนอยู่แค่ทำดีทำไม่ดี ให้หยุดตัณหาเลยลูก มันจะได้จบความเป็นสรรพสัตว์ทันทีในทุกชั้นภูมิ ไม่งั้นเดี๋ยวไปสวรรค์ก็ไปอัพตัวเองอยู่ตลอดนั่นแหละ ทำดีให้มากเข้าเดี๋ยวดีมันจะหมดแล้วอายุรกรรมบนสวรรค์ก็จะหมดตามว่าทำอีกทำอีกทำอีก ทำไปทำไม การปล่อยสรรพสัตว์ในสังสารวัฏนี้คือจบให้สรรพสัตว์ ไม่ใช่มัวไปอัพสรรพสัตว์ให้ไปชั้นไหนภูมิไหนไปอยู่ชั้นไหนภูมิไหนมันก็นิจังทุกชั้นทุกภูมิแหละ ภูมิไหนก็เป็นที่รองรับแห่งการเสวยผลแห่งกรรมเท่านั้น แล้วไม่มีภูมิไหนที่เป็นอมตะหรอก มีแต่ว่ามันใช้กรรมนานหรือว่าใช้กรรมไม่นานแต่ละภูมิเนี่ย แต่ละดวงจิตนี่ มันมีความเป็นอมตะแล้วลูก มันเป็นเรื่องของการเสวยผลแห่งกรรมทั้งหมด ดังนั้นการโปรดสรรพสัตว์ในองค์มหาบารมี พุทธมหาบารมีทั้งหลายนี่คือการจบให้กับสรรพสัตว์ในทุกชั้นทุกภูมิ จิตก็เหมือนกับจิตปัจจุบันเนี่ยคือไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกให้จบตัณหา ไม่ใช่พยายามจะอัพจิตหรือเลื่อนจิต จบ ไม่ใช่พยายามจะพ้นทุกข์ลูก ก็ท่ามกลางทุกข์อ่ะก็ไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนอีกนะ ก็จะไม่มีตัณหาพยายามที่จะพ้นทุกข์ ไม่ใช่มีทุกข์แล้วพยายามจะพ้นทุกข์มีสุขแล้วก็พอใจให้มากไม่ใช่ ถึงลูกจะมีทุกข์อยู่ก็ท่ามกลางทุกข์นั่นแหละ ท่ามกลางแบบปล่อยท่ามกลางแบบไม่ต้องไปผูกไปแก้อะไรอีก ท่ามกลางไปแบบไม่ต้องไปเพื่ออะไรอีกลูกไม่ต้องไปเพื่อพ้นแบบไหนอีกไม่ต้องอ่ะ มันจะยุติตัณหาท่ามกลางทุกข์ทันที ยุติตัวดิ้นรนท่ามกลางทุกข์ทันทีนั่นแหละเรียกว่าไม่เป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ ไม่ใช่อัพจิตนะ โสดาสกทาคานาคามีหละไม่ใช่เป็นการอัพจิตนะมันเป็นการทิ้งจิตตัวเดิมมาแหละ มันเป็นการวางจิตตัวเดิมมาแหละลูกวางตัวเดิมกายเดิมๆจิตเดิมๆนั่นก็ปล่อยไปเรื่อยๆคลายไปเรื่อยวางไปเรื่อยๆมันก็หมดอุปทานซ้อนไปเรื่อยหมดตัณหาซ้อนไปเรื่อยหมดโมหะซ้อนไปเรื่อยๆไม่ใช่อัพจิตนะโสดาสกทาคาอนาคาอรหันต์เนี่ยไม่ใช่เป็นการเลื่อนชั้นนะ มันเป็นการวางจิตตัวเดิมมาแหละโสดามันก็วางได้ระดับหนึ่งแต่มันวางไม่หมดมันก็วางตัวเดิมอีกเหมือนเดิมมาแหละ เหมือนกับฟังธรรมจากองค์พุทธะไอ้ฟังประโยคนี้แล้วจิตมันคลายไประดับหนึ่งมาฟังประโยคนี้อีกเที่ยวหนึ่งก็มันก็คลายอีกระดับหนึ่ง บางพระองค์ฟังแล้วก็คือโสดามาฟังรอบใหม่อีกรอบหนึ่งก็ฟังเรื่องเดิมมาแหละก็เลยสักขะกาคาอนาคาละหันขึ้นมาณเวลานั้นก็คลายตัวเดิมนั่นแหละ ไม่ใช่อัพจิต แต่ไอ้รุ่นหลังเนี่ยมันตัณหาเป็นผู้เริ่มไงมันก็คิดว่าจะต้องไปอัพมันเลื่อนชั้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 น มันเอาตัณหามานำพามันก็เจ๊งหมด ฟังดีๆ ฟังดีๆแล้วมันจะได้ไม่ต้องไปแบกตำราไม่ต้องไปแบกตู้พระไตรปิฎกไม่ต้องไปแบกสัญญาความจำปองมันสัญญา สัญญานี่จางปองมาเลย จำได้ไม่ได้ก็ช่างไปเลยปองไปเลยลูก เป็นนิโรธทันทีนิโรธจากสัญญาทันที ขันธ์ทุกขันเนี่ยให้ปลงขันธ์เดิมๆของทุกคนนั่นแหละ ก็ปล่อยเรื่อยๆหรอกก็ไม่ต้องไปแบบไหนซ้อนลงไปไม่ต้อง ไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดซ้อนลงไปอีกยุติตัณหายุติสมุทัยซ้อนขันธ์เดิมๆนั่นแหละ ปล่อยเองก็ปล่อยอีก ปล่อยอยู่เรื่อยๆคลายอยู่เรื่อยๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมันจึงบอกว่าไอ้กายเดิมๆที่มีอยู่ตลอดเนี่ยจิตที่มันมีอยู่ตลอดอยู่แล้วของทุกดวงจิตเนี่ย ก็สิ่งนี้ก็ท่ามกลางสิ่งนี้ก็ปล่อยไม่ต้องไปทำอะไรซ้อนลงไปนะ ถ้าไปเจริญอะไรซ้อนลงไปเป็นตัณหาซ้อนกายซ้อนจิตหมดเลย เรียกว่าเจริญสมุทัยซ้อนขันธ์ การปลงการวางไม่ใช่เจริญ ก็เหมือนว่าคนวางงานเนี่ย ก็คือหมดภาระกับงานแล้วก็ไม่ต้องไปทำงาน ถ้ามันเอาวางงานแบบไหนยังไปทำอยู่ยังไป หมดภาระแบบไหนยังไปทำอยู่ไอ้อย่างนี้ก็เลยมันจะเป็นภาระอยู่ นี่การปองกายปองจิตก็ไม่ใช่เป็นการทำกายทำจิตนะ เพราะการเข้าไปทำมันต้องอุปโลกการขึ้นเข้าไปทำ มันยังเป็นพฤติกรรมอยู่ มันยังเป็นกรรมอยู่นะ จึงบอกว่าในเนื้อหาของมหาบารมีหรือผู้โปรดสรรพสัตว์ทั้งหลายมันเป็นการอุปโลกขึ้นมาชั่วคราวในการใช้งานธาตุขันธ์ แต่ไม่ใช่มุ่งทำเอา ไม่ใช่มุ่งทำเอาทำ มันเป็นกรรมอุปโลกประเภทที่ไม่เนื่องในโมหะ มันเป็นกรรมอุปโลกที่มันไม่เนื่องด้วยความหลง อุปโลกใช้ชั่วคราวเป็นสื่อในการจบให้กับสรรพสัตว์ทั้งนั้น ดังคำพูดดังวาจา และดังในขณะหนึ่งแห่งดำริรู้ หรือญาณ หรืออนาวรญาณทั้งหลายเป็นการดำริขึ้นมาใช้ชั่วคราวทั้งหมดลูก ไม่ใช่เพื่อเอาในญาณนั้น ที่รู้เอารู้มันไม่เหมือนกับโลกนิยมสังคมนิยมที่พยายามจะรู้ให้มาก เป็นรู้ชนิดที่เอารู้มันก็เลยมีกรรมเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณสัมผัสนี้มากมาย เพราะมันตั้งมันเริ่มมันตั้งต้นมันเริ่มต้นด้วยเอาไงลูกตัณหามันจะเอา มันถึงได้ทุกข์กันแต่บ้านแต่เมือง เรียนมากก็ทุกข์มากรู้มากก็ทุกข์มากเพราะมันเป็นรู้ชนิดเอารู้ เรียนชนิดเอาเรียน แล้วมันจะไม่โง่อย่างไรเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ทั้งหลาย แล้วตอนนี้มันก็จะปรารถนานิพพานแบบลมๆแรงๆล่ะไม่รู้มันเป็นยังไง ก็ต้องมาฟังอีกทีหนึ่งว่าให้มันตรงปัจจุบันนั่นแหละลูกปัจจุบันนี่แหละ ไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดอะไรซ้ำซ้อนลงไปอีกไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ ฟังให้มันตรงกับการปรงปัจจุบันนี่แหละลูก ไม่ต้องไปคอยเริ่มคอยจบอะไรซ้อนลงไปอีกในการในจิตทั้งหลายให้มันเป็นสมุทัยเป็นตัณหาในการคอยเริ่มอะไร ไม่ต้องไปหลงเพื่อแบบไหนเพื่ออย่างไรอีกมันเป็นตัณหา นำพาธาตุขันธ์หรือตัณหาสร้างความเป็นชีวิตสร้างความเป็นสรรพชีวิตไม่ต้อง มันก็จะเหลือเพียงธาตุโดยธาตุที่ของมันอยู่เองแล้ว ธรรมโดยธรรมที่ของมันอยู่เองแล้วขันธ์โดยขันธ์ที่ของมันอยู่เองแล้วเรียกว่าอนัตตาอยู่แล้วจริงๆมันไม่ใช่แบบตัวตนของสรรพสัตว์ ตัวนี้เล่นเอาตัณหาไปนำล่อง เพื่อคอยจะพยายามซ้อนจิตซ้อนกายอยู่เรื่อยเลย มันก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นสรรพชีวิตแบบมีเจ้าเข้าเจ้าของขึ้นมา มีอุปทานซ้อนตัณหาซ้อน <coughs> มันก็เลย นอกเหนือไปจากที่ของมันอยู่เองแล้ว มันกลายเป็นว่า ตัณหาพาเป็นซะเอง ตัณหานำพาซะเองกลายเป็นตัณหากรรมใหม่ มันไม่ใช่เป็นเรื่องของธาตุโดยธาตุอยู่เองแล้วมันเป็นเรื่องของโมหะตัณหาซ้อนเข้าไปเป็นสิ่ง control และเป็นสิ่งจรรโลงธาตุขันธ์ทั้งหลาย นั่นแหละที่เรียกว่ากรรมนะ ตัณหาก็คือทั้งหมดของกรรมนั่นแหละลูก เพื่อนั่นแหละ เห็นได้ว่ามันจบไม่เป็น โลกยุคไหน โลกกี่สมัย ที่มันเรื่องในตัณหามันจะจบไม่เป็น มันจะมีแต่ปัญหาตลอด มีแต่เงื่อนมีแต่ปมสร้างเงื่อนสร้างปมตลอดมันจบไม่เป็นแล้วมันไม่เคยจบจริง ในโลกและในสังสารวัฏทั้งหลาย ที่มันเรื่องด้วยตัณหาที่เพื่อทั้งหมด จนต้องได้ฟังจากองค์มหาบุรุษทั้งหลายในทุกๆพุทธันดรในยุติ ความเป็นสมุทัยคือตัณหาทั้งหมด ถ้าพูดถึงตัณหาก็หมายถึงอุปทานหมายถึงโมหะหมายถึงอวิชชา และหมายถึงกรรมกิเลสทุกรูปแบบด้วยในตัวของมันเอง ยุติ ไม่ต้องมาคอยเริ่มคอยจบซ้ำซ้อนอะไรลงมาในธาตุในธาตุในขันธ์ในกายในจิตต่อไปอีก เรียกว่าทันทีนิโรธนิพพานในปัจจุบันทันทีวิมุตติในปัจจุบันทันที จะวิมุตติระดับไหนตั้งแต่ตทังควิมุตติเป็นต้นไปก็วิมุตติ เพียงแค่ยุติเหตุในปัจจุบัน ยุติตัณหา คือเพื่อนั่นแหละลูก นี่ท่ามกลางกายท่ามกลางจิตที่มีอยู่ตลอดเวลาทุกวินาทีนี่ลูกก็ไม่ต้องไปเพื่อแบบไหนซ้อนลงไปอีก กายก็อยู่แล้วอย่างกายจิตก็จะอยู่แล้วอย่างจิตแบบไม่มีตัณหาชี้นำ แบบไม่มีตัณหานำร่อง อย่างนี้เรียกว่าความเป็นสรรพสัตว์มันหายไป ความเป็นปุถุชนหรือความเป็นคนเป็นสัตว์มันก็หายไปจากดวงจิตดวงใจ หายไปจากธาตุนี้หายไปจากขันธ์นี้ มันก็จะเป็นเพียงธาตุโดยธาตุอยู่เองแล้วเหมือนกับดินอยู่แล้วอย่างดินน้ำอยู่แล้วอย่างน้ำ เรียกว่าเป็นธาตุโดยธาตุล้วนๆนะลูกไม่ใช่ตัณหาซ้อนตัณหานำพาหรือตัณหาเจือปน นี่แหละที่มันลดความเป็นคนลดความเป็นสัตว์ลดความเป็นตัวเองลง ลดมานะในธาตุในขันธ์ลงก็ตรงนี้แหละลูก เพราะลูกไม่ต้องเจริญตัณหาอีกต่อไป ก็คือไม่ต้องไปเจริญขันธ์นั่นแหละ ยุติไอตัวที่มาคอยทำตัวทำใจไอตัวที่มาคอยปฏิบัติตัวปฏิบัติใจในหรือยุติ ยุติเลย นี่แหละคือยุติกรรมยุติเหตุยุติกรรมยุติตัณหา นี่แหละเรียกว่าเนื้อหาที่มันสรุปแล้วก็จบกิจ ไปในตัวมันเองอยู่แล้วไป และในเนื้อหาของการโปรดสรรพสัตว์ก็ท่ามกลางสรรพสัตว์ โดยที่ไม่ติดไม่หลุดอยู่แล้วท่ามกลาง สรรพสิ่งก็คือสรรพสัตว์สรรพดวงจิตทั้งหลายที่แวดล้อมอยู่เนี่ย แล้วประกอบไปด้วยเทคนิคแห่งการโปรดด้วยการอโหสิกรรมที่ประทานให้อันนี้ จะทำให้สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่ต้อง เป็นภาระในการเสวยผลวิบากจะได้ตรงต่อเนื้อหาของความไม่ข้องไม่คาง่ายขึ้น แห่กรรมที่ล่วงเกินเกินกับสิ่งมีคุณนิดเดียวนี่ก็บางแล้วลูก วางก็วางไม่ลงหรอก รอไปอีกกี่กันกี่กัปจนกว่าจะหมดอายุรกรรมตัวนั้น คุณบิดามารดาอย่างนี้ ปฏิเสธในสัจธรรมปฏิเสธในรัตนตรัย ปฏิเสธต่อการปลงการวางธาตุขันธ์ ปฏิเสธต่อพระนิพพานโดยที่ไม่ได้เฉลียวใจ รู้ไหมว่ามันจะไปเสวยผลแห่งกรรมวิบากเพราะตัวปฏิเสธนี้อีกนานข้ามพุทธดอนกี่พุทธันดร จะทุกข์อีกเท่าไหร่ มีแต่กรรมนั่นนะลูก นั่นอโหสิอโหสิน้อมอโหสิให้มากที่สุด เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเนื้อหาการโปรดสรรพสัตว์ไปด้วยในตัวพร้อมกับการจบกิจไปด้วยในตนเอง และสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกหมู่ทุกเหล่ากรรมใดที่เคยปฏิเสธต่อศาสนาคุณพระรัตนตรัย และสิ่งใดที่เป็นการประมาท ต่อรูปแบบแห่งนักบวชสมณชีพราหมณ์ทั้งหลาย เมื่ออยู่ในรูปแบบแห่งสมณชีพราหมณ์และนักบวชอยู่แล้ว ยังประพฤติยังแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะควรไม่สมกับสมณวิสัย ไม่สมกับรูปแบบของนักบวชที่องค์มหาบารมีได้ประทานให้มา ความประมาทเลินเล่อทั้งหลาย ก็เป็นสิ่งที่ปิดบังอำพรางความสมุจเฉทเด็ดขาด ในกรรมอาศัยในธาตุขันธ์เช่นเดียวกัน และสิ่งใดก็ตามที ที่เป็นการปฏิเสธต่อพระนิพพานการปลงการวางในปัจจุบัน ยังหลงเนื่องด้วยการปฏิบัติธาตุปฏิบัติขันธ์เจริญธาตุเจริญขันธ์ยังอิงตัณหาในการปฏิบัติกายปฏิบัติจิต ยังหลงเพื่อที่หลงมุ่งที่จะเอาไปข้างหน้า จนกลายเป็นตัณหาที่ปิดบังใน ธาตุในขันธ์ปัจจุบัน ไม่สามารถจะปลงจะวางได้ในปัจจุบัน สิ่งที่ได้กำเกินล่วงเกินในองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่คุณบิดามารดาเป็นต้นไป วัดวาศาสนาพุทธสถานลานเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแต่ของจริงของปลอมไปหลงวิพากษ์วิจัยวิจารณ์หลงเอะอะลังเลสงสัยประมาทประมาทแล้วครั้งหนึ่งคราใดก็ตามทีที่ได้มีโอกาสทำลายวัดวาศาสนา ก็โมหะทิฏฐิและมิจฉาทิฏฐิเพราะว่าตัวเองได้เกิดอยู่ในศาสนาอื่นในยุคหนึ่งสมัยใดก็ตามที แล้วหลงได้ทำลายต่อพุทธศาสนาเอาไว้ เคยฝังองค์พุทธรูปไว้ใต้ดิน สิ่งมีคุณองค์คุณทั้งหลาย ได้กบฝังไว้ใต้ดิน อันเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะควรแทนที่เยอะยกเทิดทูนเอาไว้เหนือเศียรเกล้าไปฝังไว้ใต้ดิน ทำไปทำมาก็ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายได้เหยียบย่ำในสิ่งที่ไม่ควรก็เป็นกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเกิดมาแล้วก็ทำให้เกิดการลบหลู่ดูหมิ่น เกียรติยศชื่อเสียง ถูกดูถูกเหยียดหยามอยู่เรื่อย ปรามาสอยู่เรื่อย แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เคยทำลายทั้งหมดทั้งสิ้น กีดกันบุคคลอื่นต่อการบวชทั้งหลาย บรรพชาทั้งหลายการสละออกทั้งหลาย แม้แต่การให้ทานทั้งหลายทั้งปวง การเสียสละทั้งหลาย เคยค่อนแคะบุคคลอื่นให้ทำไม <coughs> ทำไปเดี๋ยวมันก็จนตายเดี๋ยวมันก็ไม่มีกินหรอกให้ทำไม ทำไปทำมาก็ต้องได้เกิดเป็นเปรต เกิดเป็นมนุษย์พเนจร อยู่มากมายหลากหลายภพชาติ <coughs> เพราะการที่ได้ประมาท ต่อการให้ทานของบุคคลอื่นเพียงเท่านั้นเอง เหตุบาปเหตุกรรมบางส่วนก็มาเกิดเป็นเปรต ได้เวรใช้กรรมอดอยากปากแห้งหิวโหยอยู่ตลอดเวลาให้เท่าไหร่ไม่รู้จักพอ บุญกุศลอุทิศไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ หิวอยู่ตลอด หายอยู่ตลอดเวลา เอามากก็เป็นเปรตตัวสูงเอาน้อยก็เป็นเปรตตัวต่ำ กรรมมากกรรมน้อยก็จัดสรรให้เป็นไป เป็นเปรตที่มีร่างกายสูงเป็นเปรตที่มีร่างกายต่ำเตี้ยหรือเป็นเปรตที่มีร่างกายปานกลาง ก็อยู่ตรงที่กรรมมากกรรมน้อยทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสิ่งที่ได้เคยห้ามปรามหรือขัดขวาง ต่อผู้ที่มาวัดทั้งหลายหรือไปวัดทั้งหลาย ไปยังพุทธสถานทั้งหลายหรือไปฟังไปสดับต่อสัจธรรมทั้งหลายจนเป็นเหตุตัวเองก็ถูกกีดกันขัดขวางเหมือนกัน อยากจะตายแต่ไปไม่ได้สักที มีแต่กรรมหน่วงเหนี่ยว ไอ้ตัวท่วงติงนั่นแหละ ขัดขวางบุคคลไม่ให้ ไปฟังธรรมทั้งหลายไปวัดวาทั้งหลาย ถึงเวลาตัวเองบ้างก็อยากถ้าตายก็ไปไม่ได้สักที อยู่ใกล้กันมันก็อยู่ไกลกรรมจัดสรรกีดกันอยู่เรื่อย แล้วก็ไม่ขอขมาทุกที อย่างอื่นนะพูดได้ พูดได้มันทั้งวี่ทั้งวันโม้ได้ตลอดวัน เรื่องขอขมาปลดล็อกที่คลายกรรมนี่ไม่ค่อยจะทำก็เพราะว่าหนึ่งก็คือกรรมมันปิดผนึกเอาไว้ต้องมีผู้นำพาสักครั้งสองครั้ง พอกรรมเริ่มเปิดแล้วก็ขอขมาเองก็จะจบไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นการประมาทต่อคุณบิดามารดาตำหนิติเตียนพร่ำบ่นกลด่าในจิตในใจไม่พอจิตไม่พอใจทั้งหมดทั้งสิ้นก็ล้วนแล้วแต่เป็นกรรมที่ต้องเสวยผลข้ามพุทธันดรทั้งนั้นจะปรงก็ปรงไม่เป็นอารมณ์นี้จะวางก็วางไม่ได้เวทนานี้ ต่อเมื่อได้ขอขมากรรมนั่นแหละจึงได้ลดอายุรกรรมของอารมณ์กรรมทั้งหลายลง คุณบิดามารดาทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นในรูปแบบที่กร นุ่งห่ม อาจจะไม่เรียบร้อย เป็นปัจเจกพุทธะก็มี ตามป่าตามเขาเป็นโดดวิเวกไม่ยินดีกับการที่จะมักมาก สิ่งทั้งหลายทั้งปวง เห็นแล้วแลเห็นแล้วก็ไปทัศนาวิพากษ์วิจารณ์เอ๊ะบ้าหรือเปล่า ตัวเองก็เลยต้องบ้าเป็นคนบ้าใช้กรรม เพราะคำพูดเดียวนี่ หรือกริยาใดๆที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อองค์มหาบารมีเฉพาะหน้าหรือลับหลังก็ตามทีต่อพุทธสถานจนไม่เกิดเป็นลิงเป็นข้างเป็นบางเป็นชนี แล้วก็สร้างกรรมอันกลับกรอกลอกแรกต่อไปอีก ใช้กรรมอยู่นั้นในอบายภูมิทั้งหลายทั้งปวงสิ่งเหล่านี้มันหลากหลายในลีลาแห่งกรรมของสรรพสัตว์อันรู้เท่าไม่ถึงการมันจะมีผลอย่างไรกับตัวเอง ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมทุกประเภทกรรมทุกกรณีกรรมที่ประมาทพลาดพลั้งไปแล้วอันจะรู้ก็ตามไม่รู้ก็ตาม สาวได้ในเวลานี้สาวไม่ได้ในเวลานี้ก็ตามมหาบารมีของพุทธะ ทุกๆพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหลาย ของสรรพสัตว์ทุกหมู่ทุกเหล่า พึงเป็นอโหสิกรรมตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปเถิดอโห สิ อโห สิ อโห สิ